ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวค่ะ
หมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ก็มีหมึกไข่ มีน้ำซีอิ๊ว กระเทียมสับหยาบ พริกสับหยาบ มะนาวหั่นแว่น รากผักชีสับหยาบ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ หมึกนึ่งมะนาว นึ่งมะนาวเราไม่ใช้น้ำปลานะคะ เราใช้ น้ำซีอิ๊วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นึ่งหมึกเลยนะคะ ตั้งซึ้งเลยค่ะ อุ้ยร้อน ระหว่างรอหมึกนึ่งเราก็ไปทำน้ำยำนะคะ พริกสับหยาบค่ะ 20 เม็ดนะคะใส่ลงไปเลย กระเทียมสับหยาบค่ะ 1หัวค่ะ รากผักชีสับหยาบนะคะ 5 ราก น้ำตาล 2ช้อนแกงนะคะ แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ น้ำซีอิ๊วนะคะ 4ช้อนแกงค่ะ น้ำมะนาวค่ะ 3 ลูก คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาราดปลาหมึกค่ะ ราดน้ำยำเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมึกไข่ นึ่งมะนาวค่ะ ไข่ทะลักเลยนะคะ มาค่ะ ชิมเลย นี่ค่ะ มีกระเทียมด้วย แก้มมะเขือเทศสดๆเลย เนื้อดีๆ เนื้อแน่นเดียว อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย